สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเป็นสูตรวงใน2ตัวบนชุดเดียว พร้อมกับจับชุด3ตัวตรง จะได้ลุ้นกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับเอาละครับเรามา เริ่มคำนวณดูกันนะครับ สูตรอันนี้นะครับก็เราจะหาเลขเด่นนะครับ ในหลัก 10 และหลัก หน่วยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็เราจะใช้เลขที่ออกตั้งแต่งวดนี้ครับ618เอามาเรียงไว้นะครับจนถึง งวดล่าสุดที่ออกนะครับนั่นคือ594แบบนี้นะครับ ก็เรามาเริ่มที่สูตรเด่นหลัก10เลยตัวครับก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่นหลัก10ตัวเดียวนะครับ วิธีหานะครับเราจะมาเทียบค่าดูนะครับก็ให้เรานะครับนำเลข6ตัวนี้ครับ เอามาเป็นตัวหลักนะครับ คือหลักร้อยนี่ครับ เอามาบวกกันนะครับก็คือให้เรานะครับใช้3ตัวนี้นะครับ ให้บวกกันนะครับ3เลขนี้บวกกันนะครับบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าออกมานะครับจะเท่ากับเลข6คือตำแหน่งหลักร้อยของงวดนี้ครับที่ออก618โอเคนะครับ นำ4นำ3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับ ผลบวกที่ได้นะครับจะมีค่าเท่ากับ6นะครับ1บวก4เป็น5 5บวก1มีค่าเท่ากับ6ครับ ฉะนั้น นำ3เลขนี้บวกกันแล้วค่าที่ออกมานะครับจะเท่ากับหลักร้อยของงวดนี้ครับงวดที่ออก618นะครับ ก็จะเป็นสูตรเทียบค่านะครับหาตัวเด่นหลัก10นะครับ ถัดมาครับงวดที่2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือตรงนี้นะครับนั่นคือเลข1นะครับก็เป็นเลขเด่นที่หลัก10ก็ใช้วิธีเทียบค่านะครับหาตัวเด่นหลัก10นั่นเองถ้ามาดูงวดที่2ก็ให้เรานะครับ บวกกันนะครับ ให้เท่ากับหลักร้อยของงวดที่ออก0 1 2นะครับ0ตัวนี้นะครับก็เป็นหลักร้อยของงวดนี้ครับที่ออก0 1 2ให้เรานะครับนำลักษณะเดิมครับ3เลขเอามาบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าออกมาเป็น0แบบนี้ครับ นำ3เลขนี้บวกกันนะครับ ลองบวกดูกันนะครับ9บวกกับ0นะครับเป็น9นะครับ9บวกกับ1ครับมีค่าเท่ากับ0เห็นไหมครับ3เลขนี้เอามาบวกกันแล้วนะครับค่าที่ออกมา มีค่าเท่ากับหลักร้อยของงวดที่ออก0 1 2นั่นเองนะครับฉะนั้น ผลคำนวณที่ได้นะครับก็คือเลข1นั่นเองครับ ก็จะได้ในหลัก10นะครับ เนี่ยที่ออก4 1 7ครับแต่สูตรนี้ครับเป็นสูตร2ตัวบนครับชุดเดียวนะครับ ถ้ามาดูครับงวดใหม่ก็จะเป็น รอบของสูตรอันนี้ครับ ก็เราจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ แบบเดียวกับ2งวดที่ผ่านมานะครับซึ่งมันจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับ งวดใหม่นี้นะครับว่าให้เรานะครับ ใช้วิธีที่2นะครับบวกกันแล้วนะครับให้มีค่าเป็น4นะครับ ก็คือ3เลขนี้นะครับเอามาบวกกัน ก็ ตอนนี้นะครับ เลขที่มีอยู่นะครับก็จะมีแค่หลัก10นะครับ ของ2งวดนี้นะครับเราไม่รู้หลัก10งวดใหม่นะครับฉะนั้นเราจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ บวกกันแล้วนะครับให้ได้ค่านะครับเท่ากับเลข4ตำแหน่งหลักร้อยของงวดที่ออก417นะครับ0บวก9นะครับ นำ2เลขนี้บวกกันก่อนนะครับ0บวก9เป็น9นะครับ9บวกกับเลขอะไรครับค่าที่ออกมาจะเท่ากับอาจจะต้องเท่ากับค่าของหลักร้อยของงวดนี้ครับ417นี้ฉะนั้นจะต้องเป็นเลข5ถูกไหมครับ ก็ในตำแหน่งหลัก10งวดนี้นะครับก็จะเป็นเลข5นะครับก็ให้เรานำลองบวกดูใหม่ครับ3ตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับซึ่งค่าที่ออกมาจะเท่ากับหลักร้อยของงวดนี้นะครับก็แบบเดียวกับ2งวดที่ผ่านมานะครับ กับนำ3เลขนี้มาบวกกันแล้วค่าที่ออกมาเท่ากับหลักร้อยของงวดนี้ครับงวดที่ออก6 8แล้วก็ต่อมาครับงวดที่2 3เลขนี้บวกกันนะครับ ค่าจะเท่ากับหลักร้อยของงวดที่ออก0 2แบบนี้ฉะนั้นงวดใหม่ครับก็จะเป็น ค่าว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้ลักษณะเดิมนะครับแบบนี้นะครับ0บวก9บวก5นะครับมีค่าเป็น4ซึ่งค่า4ตรงนี้ครับก็จะเท่ากับหลักร้อยของวันนั้นนะครับงวดที่ออก4 7นั่นเองครับก็ผลคำนวณที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเลข5นะครับนี่อันนี้เป็นงวดใหม่นะครับที่เลข5นั่นเองครับ ถ้ามาดูหลักหน่วยครับ สูตรหาหลักหน่วยสูตรที่2อันนี้ครับเราจะไม่ใช้วิธีเทียบค่าแล้วนะครับเราจะ มาบวกกันนะครับหาตัวเด่นได้เลยนะครับ ก็เราจะมาเริ่มที่งวดนี้ครับงวดที่ออก0 1 2ครับ เริ่มที่งวดนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับนำ3ตัวนี้นะครับเอามาบวกกันได้เลยครับเราก็จะเลขเด่นที่หลักหน่วยแล้วนะครับ ก็นำ2ครับมาบวกกับ6บวกกับ9นะครับ3เลขนี้บวกกันได้เลยนะครับ เราก็จะได้เลขเด่นที่หลักหน่วยแล้วครับ สูตรนี้ครับก็เริ่มเข้าที่งวดนี้ครับ807นะครับ2บวก6นะครับเป็น8 8บวกกับ9มีค่าเท่ากับ7 7ตัวนี้ครับเด่นในหลักหน่วยนะครับซึ่งก็เข้าในงวดนี้ครับงวดที่ถัดจาก196คืองวดนี้ครับออก807มาในหลัก หน่วยครับ แบบนี้นะครับ ถัดมาครับงวดที่2นะครับ ก็เข้าที่งวดนี้ครับ นำลักษณะเดิมนะครับใช้หลักหน่วยครับ บวกด้วยหลัก10 10หน่วยของงวดนี้บวกกับหลักหน่วยของงวดที่ออก807ครับ นำมาบวกกันนะครับ3เลขนี้นะครับเราก็จะได้หลักหน่วยแล้วครับ7บวก7เป็น4 4บวกกับ1มีค่าเท่ากับ5นะครับ ก็5ตัวนี้ครับก็จะเด่นในหลักหน่วยครับซึ่งก็เข้าแบบข้ามงวดครับ ในงวดนี้ครับ เห็นไหมครับออก405นะครับ ฉะนั้นงวดใหม่นะครับก็จะเป็นรอบของสูตรอันนี้นะครับก็เราจะใช้หลัก นี่ครับ หลักหน่วยครับของงวดที่ออก405นะครับ บวกกันนะครับ แบบนี้ สูตรนี้นะครับนี่คือ2งวดนี้เอามา บวกกันนะครับหาตัวเด่นหลักหน่วยครับ แล้วก็งวดที่ออกคืองวดนี้ครับที่เราได้7ถูกไหมครับ ซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยของงวดที่ออก807นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นงวดแรกทำมาครับ งวดที่2ครับ ผลเอา405นะครับ เราใช้หลักหน่วย บวกกับหลัก10หน่วยของงวดนี้ครับก็คือนำ3ตัวนี้บวกกันเรามีค่า ผลคำนวณที่ได้คือเลข5ซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยของงวดนี้ครับ405เห็นไหมครับ ก็งวดใหม่นะครับ เราก็ จะมา คำนวณครับ นำ5นะครับบวกกันนะครับ กับ4บวกกับ9นะครับ3เลขนี้บวกกันได้เลยครับเราก็จะได้เลขเด่น หลักหน่วยแล้วนะครับงวดใหม่5บวก4เป็น9 9บวก9เป็น8นะครับ ฉะนั้นงวดนี้นะครับก็จะเด่นที่เลข8นะครับ นี่ครับแค่นี้ครับ งวดนี้นะครับก็ เราได้นะครับชุด2ตัวบนชุดเดียวนะครับนั่นคือคู่58นั่นเองครับ ผลคำนวณได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ นั่นคือ58นะครับ เป็นสูตร2ตัวบนตรงๆนะครับ คู่เดียวนะครับทำได้ที่58นะครับ คู่เดียวนะครับ ก็ทั้ง2สูตรอันนี้ครับก็เป็นสูตรคำนวณแบบวงในนะครับซึ่งก็จะเข้ามาแบบข้ามงวดครับ งวดนี้ครับทำได้ที่คู่เด็ด58นะครับทีนี้เราจะใช้58นี้เอามาคัด ชุด3ตัวครับในนี้นะครับซึ่งในใบนี้ครับก็กลับมาเข้านะครับ3ตัวตรงครับงวดที่แล้วนะครับผลของ594ถูกไหมครับซึ่งก็เห็นไหมครับกลับมาเข้าในนี้ครับจากที่พลาดไปงวดที่ออก405นะครับ งวดนั้นครับ ไม่มีมานะครับ405นะครับ ก็พลาดไปครับงวดนี้กลับมาเข้าเห็นไหมครับฉะนั้นเราก็จะใช้คู่นี้ครับเอามาคัด3ตัวนะครับ นั่นคือ58นี้นะครับ เราก็มาดูครับคู่ท้าย58นะครับ นี่ครับมีค่าก็ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะ คัดให้ก็จะมี058นะครับ ถ้า58มานะครับก็จะมาแบบนี้ครับ คาดว่าจะมาแบบนี้นะครับ058แล้วจะมี นี่ครับ258นะครับที่ มันน่าจะมาแบบนี้ครับ ก็ ชุดถัดมาครับ จะเป็น358แบบนี้ครับ เลขอาจจะมาแบบนี้ครับถ้าคู่นี้มาด้วยกันนะครับ58นี้ ก็จะได้ชุด3ตัวตรงครับแบบนี้ เนี่ยแค่นี้เองครับก็จะเป็นแนวทางนะครับงวดที่16สิงหา ก็เป็นสูตรคำนวณแบบวงในนะครับ ก็ถูกใจค่อยนำไปเสี่ยงนะครับ เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ เป็นสูตรข้ามงวดนะครับ ก็จะ เข้าแบบข้ามงวดนะครับแบบนี้นะครับ ก็งวดนี้จะเป็นรอบของสูตรนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ใน3ชุดนะครับ3ชุดตรงนะครับก็ จะ คัดเด่นไว้ที่ชุดนี้ครับ ที่คาดว่าน่าจะมานะครับถ้า58มาด้วยกันครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ258นะครับหรือใครชอบที่เป็น0นะครับ058ก็ได้นะครับก็ถือว่าเด่นนะครับ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่จะนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเคครับ ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ